ความสามารถหลากหลายของน้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ ที่แฟนคลับ FC ได้เห็นไปแล้วทุกบททุกบาทค่ะ แต่วันนี้ค่ะสิมาเว้าถึงน้องอ๊ะอายนะคะ ออกลำซึ่งแสดงเป็นลูกของทางด้านพ่อจ๋าพงศกรนะคะ ซึ่งบทนี้ค่ะ แฟนคลับ FC ไผใดเห็นแล้วต่างกันน้ำตาไหลพี่น้องไห้น้ำสู่คนเอาโหลดพี่น้องค่ะ ซึ่งขอบอกว่าเด็กน้อยคนนี้ถ่ายทอดเข้าถึงอารมณ์ ถ่ายทอดการแสดงออกมาได้สมบทสมบาทแห้งพี่น้อง ได้รับคำชมจากแฟนคลับ FC ว่าเด็กน้อยคนนี้อายุแค่นี้ แสดงได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ พี่น้องคะมาเบิงฉากที่น้องอ๊ะอายสกุณาพรแสดงบทโศกค่ะ แล้วเป็นบทที่หลายๆคนเว้าออกมาเป็นเสียงเดียวกันว่าต้องยอมรับในตัวของเด็กน้อยผู้นี้ว่าแสดงได้ดีขนาดใดพี่น้องมาเบิงบทนี้ค่ะ ซึ่งเป็นบทที่อ๊ะอายสกุณาพรเรียกน้ำตาจากแฟนคลับ FC ได้มากที่สุดพี่น้องค่ะ
เราให้โอกาสเจ้าครั้งสุดท้ายไปเว้าคุยกันสามเสียกันซะไป
โอ้ยหลายละเอียดตัวเนี่ยหลายละเอียดตัวเนี่ย
พ่อจ๋าพ่อมึงไม่ได้พ่อไม่ได้พ่อเป็นยังไงแล้วพ่อ
เขามาเราตัดสินใจแล้ว
สิได้บ่
เขามาเราตัดสินใจแล้วอีหลา
สำหรับอีกหนึ่งบทบาทที่น้องอ๊ะอายสกุณาพรนะคะ ได้ถ่ายทอดอารมณ์ออกมาให้พี่น้องได้เห็นถึงความสามารถหลากหลายที่อีหลาน้อยนะคะ ได้ทำการแสดงค่ะหลายบทหลายบาทพี่น้อง แล้วสำหรับ FC นะคะ ได้เข้ามาคอมเมนต์ค่ะสำหรับความคิดเห็นได้ออกเข้ามาแสดงความคิดเห็นหลากหลายพี่น้องคะบางคนก็บอกว่า อ๊ะอายเก่งมากๆเลย แสดงได้เก่งไม่นึกเลยว่าเด็ก สิบเอ็ด ปี จะแสดงได้ถึงบทถึงบาทเรียกน้ำตาจนคนดูได้ถึงขนาดนี้ น้องเก่งค่ะ สมแล้วที่เป็นลูกสาวของพ่อจ๋าวสันพี่น้องค่ะ นี่อีกคอมเมนต์หนึ่งนะคะ แล้วคอมเมนต์ต่อมาพี่น้องคะบอกว่าเด็กน้อยคนนี้เขาเก่งอยู่แล้ว ขนาดขึ้นเวทีไม่ถึงปียังเก่งขนาดนี้ อีกหน่อยรอให้น้องโตกว่านี้ รับรองอนาคตไกลพี่น้องคะนี่คือความคิดเห็นของหลากหลายนะคะ สิ่งที่เขามาแสดงความคิดเห็นในความสามารถของอีหลาค่ะ บอกเลยพี่น้องสำหรับอาอายแล้วนะคะ ได้เห็นผู้ใดได้เห็นได้เข้าถึงก็จะเว้าออกมาในแบบเดียวกันนี่แหละพี่น้องคะว่า น้องเป็นคนที่มีความสามารถจริงๆ เป็นเด็กน้อยที่พัฒนาขึ้นมากจริงๆ พี่น้องคะแล้วที่สำคัญนะคะสำหรับน้องอาอายสกุณาพรแล้วคือน้องสามารถแสดงได้ทุกบททุกบาทบ่ต่างกันกับพ่อจ๋าพี่น้องค่ะ และทางพ่อจ๋าพงศกรก็เช่นกันพี่น้องคะเป็นคนที่ไม่ยึดติดกับอ่าบทบาทอะพี่น้อง เป็นคนที่แสดงบทใดก็ได้ แต่ละบทแต่ละบาทคือเข้าถึงแห้งพี่น้อง เข้าถึงทุกบทบาทบ่ว่าสิเป็นบทพระเอก บทดาวร้าย บทแสดงเป็นคนเมา ยิ่งแสดงได้แบบโอ้โหพี่น้องคะบ่ห่วงรอเลยสำหรับพ่อจ๋าพงศกรนะคะ ตามที่แม่ๆได้เห็นไปแล้วว่า เพิ่นทุ่มเทส่ำใดกับการแสดงนะคะ แล้วที่สำคัญพี่น้องคะมื้อนี้นะคะทางด้านยายสิทธิ์เองนะคะ ก็อยากให้พ่อแม่พี่น้องนะคะ ได้เห็นหลากหลายอย่างหลายสิ่งหลายอย่างที่ทางด้านหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรนะคะ เพิ่นได้เอาออกมาให้เฮาเห็นค่ะ แล้วมื้อคืนเนาะค่ะ เพิ่นแสดงอยู่ที่อำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องค่ะ อยากให้พี่น้องนะคะ เข้าไปเบิ่งภาพบรรยากาศตอนที่แฟนคลับ เอฟ ซี พี่น้องค่ะ เข้ามาต่อแถวกันถ่ายรูปกับอีหลาน้อย ถือว่ามาพนมไพรยามใดเสียงวิหกคือคนล้นพี่น้องค่ะ คือให้การต้อนรับกับหมอลำเสียงวิหกทางด้านบอสนกเพิ่นยังเข้ามาอ่าโพสต์เลยค่ะทาง เฟซบุ๊ก ของเพิ่นเองนะคะ บอกว่ามาพนมไพรยามใดบ่เคยทำให้ผิดหวังค่ะ เจ้าภาพใจดีเลี้ยงข้าวเลี้ยงน้ำพร้อมค่ะ ซึ่งขอบอกว่าทางด้านเจ้าภาพเทิงเจ้าภาพมีแต่ผู้งามๆอ่าเทิงร่วมร่วมจอยเทิงใจดีพานกกับทีมงานมาอีกแน่เด้อครับ บ้านดอนกลางอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดนะคะ ที่เมื่อคืนเพิ่นไปแสดงนะคะ แล้วค่ำคืนนี้พี่น้องคะค่ำคืนนี้นะคะ ทางด้านหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรไปทำการแสดงวันที่ อ่าสิบเอ็ดเนาะวันนี้วันที่สิบเอ็ดนะคะ เพิ่นสิได้ไปทำการแสดงอยู่อ่าอำเภอ เดี๋ยวนะคะ พี่น้องเดี๋ยวยายสิเบิ่งข้อมูลก่อนนิดนึง ไปทำการแสดงอยู่ที่วันที่สิบนะคะ แป๊บหนึ่งค่ะทางด้านหมอลำเสียงวิหกนกพงศกร ไปทำการอยู่ที่สุรินทร์นะพี่น้องอำเภออำเภอศรีขอรภูมิพี่น้องขออภัยยายสิทธิ์หาบ่พออ่าเป็นลานตลาดนัดคลองถมศรีขอรภูมินะคะ จังหวัดสุรินทร์ให้กลายเป็นลานเพลินแห่งความสุขในค่ำคืนนี้พี่น้อง หมอลำเสียงวิหกไปหอดจอดถึงแล้วให้พี่น้องทางอ่าศรีขอรภูมิทางสุรินทร์นะคะ ไปให้การต้อนรับหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรหลายๆ พี่น้องคะอ่าแล้วล่าสุดนะคะทางด้านอ่าบ่าวเบิร์ดนครินทร์นะคะ ได้ออกมาเชิญชวนนะคะ พี่น้องแถวศรีขอรภูมิแถวสุรินทร์ค่ะ มาให้หลาย ๆ พี่น้องคะมารวมมวลรวมจอยกันหลาย ๆ ค่ะ ถือว่าเป็นสถานที่ที่กว้างมาก ๆสำหรับรองรับแฟนคลับ FC นะคะ ของหมอลำเสียงวิหกค่ะบ่ว่าสิไปทำการแสดงอยู่ไสก็คือ สถานที่หน่อยคือว่าพ่อแฟนคลับให้วางสันพี่น้องคะเชื่อมั่นว่าหมอลำเสียงวิหกนะคะทำสถานที่ทุกที่คือม่วนคือบอกได้คำเดียวว่า เต็มทุกหม่องวิกแตกทุกที่ค่ำคืนนี้ก็เช่นกันพี่น้องคะขอให้พี่น้องเท่าชาวศรีขอรภูมินะคะ ไปให้กำลังแรงใจ หมอลำเสียงวิหกนกพงศกรกันเยอะๆนะคะ ไปให้กำลังใจน้องอาอายสกุณาพรกับพ่อจ๋าและย่านุเยอะๆนะคะ ไปเบิงให้หายคิดฮอดคิดถึงไปเบิงอ่าโตโตจริงจริงของน้องอาอายสกุณาพรว่าสิสมซาสมลือบ่สมพี่น้องเว้าได้บ่ว่า ถ้าไปสัมผัสกับน้องจริง ๆแล้ว คือหาทางออกบ่เจอพี่น้อง อีหลาน่ารักมากๆ แล้วฉายาใหม่ของอาอายสกุณาพรพี่น้องคะยายสิเพิ่งจะเข้าไปเห็น คือซุปเปอร์ตาร์ตัวน้อย มหาชนซุปเปอร์สตาร์มหาชนพี่น้องคะฉายาใหม่ของอาอายสกุณาพรบ่ว่าสิย่างไปไสพี่น้องย่างไปตลาดหรือแม้ไปกินก๋วยต่อก๋วยเตี๋ยวค่ะ มีแม่แม่แฟนคลับ FC คือเฮาเจ้าคอยแหละพี่น้อง เห็นผู้ใดก็ฮักผู้ใดก็อยากเข้าไปถ่ายรูปนำค่ะพี่น้อง เป็นภาพเป็นบรรยากาศที่น่ารักแล้วอีหลากะ ร่วมให้ความร่วมมือกับแม่ๆเหล่านั้นคือร่วมถ่ายรูป ออกมาอย่างสวยงามพี่น้องคะนี่คือความน่ารักของเด็กน้อยคนนี้พี่น้องสำหรับมื้อนี้ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ